ข้อศอกนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มอาการของ tennis elbow นะครับหรือว่ากลุ่มอาการตัวเส้นเอ็นข้อศอกด้านนอกอักเสบนะชื่อของเขาเนี่ยก็ tennis elbow เลยนะส่วนมากก็จะเกิดจากกีฬาที่ต้องใช้แรงแขนมากๆครับอาจจะเป็นพวกแบดมินตันหรือว่าเทนนิสใช้แรงแขนร่วมด้วยแต่มีการใช้แรงข้อมือร่วมด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เส้นเอ็นตรงนี้มีการอักเสบได้ พฤติกรรมอะไรก็ตามนะครับที่มีการกระดกข้อมือซ้ำไปซ้ำมาหรือมีการใช้แรงแขนมากๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคนี้เป็นทันตแพทย์นะเชฟที่ใช้เครื่องครัวเยอะๆนะต้องยกหนักบาดเจ็บข้อศอกได้ ส่วนเรื่องของตัวเท้าเนี่ยอย่างของผมจะรักษาเรื่องของรองช้ำค่อนข้างจะมากนะส่วนมากจะพบได้ในนักวิ่งนะใช้ส้นเท้าใช้เท้าใช้กล้ามเนื้อน่องเนี่ยค่อนข้างจะต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานยืนนานๆก็เกี่ยวครับสวมรองเท้าส้นสูงรองเท้าคัชชูต่างๆเนี่ยหรือว่าผู้ที่มีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป ก่อนอื่นก็ต้องมาอ้างอิงก่อนว่าทุยหนาคืออะไรนะครับอ้างอิงถึงหลักทฤษฎีการแพทย์แผนจีนนะครับในการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายนะไม่ว่าจะเป็นมือเป็นศอกนะเป็นนิ้วใช้ท่าต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการคลึงการดีดการกดบริเวณที่คนไข้ได้รับบาดเจ็บ จุดฝังเข็มหรือเส้นลมปราณนะครับเพื่อใช้ในการรักษาหรือป้องกันโรคสามารถไปกระตุ้นการไหลเวียนของชี่และเลือดได้อาการปวดชนิดหนึ่งเนี่ยส่วนมากแบ่งออกเป็น2แบบแบบแรกคืออาการไหลเวียนที่มันติดขัดทำให้เกิดอาการปวดแบบที่2คือการไหลเวียนที่มันไม่เพียงพอไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงได้ก็ทำให้เกิดอาการปวดการนวดทุยหนาอาการต่างๆเนี่ยมันจะไปช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
แพทย์แผนจีนแน่นอนว่ารวมถึงศาสตร์ทุยหนาด้วย เป็นการรักษาแบบองค์รวม ไม่จำเป็นต้องนวดในบริเวณที่มีอาการปวดเสมอไปครับ เช่นมีปัญหารองช้ำ เจ็บฝ่าเท้า อาจทำการนวดที่น่อง โรคข้อศอกเทนนิส หรือ tenniselbow ที่มีอาการปวดบริเวณข้อศอกด้านนอกก็เช่นเดียวกันครับ
เพราะฉะนั้นช่วงข้อศอกเนี่ยก็คืออาจจะไล่นะครับบริเวณตรงช่วงนี้เลยอาจจะไม่ได้นวดตรงศอกโดยตรงอาจจะมีตรงนี้บ้างหรือว่าตรงนี้บ้างตามแนวเส้นลมปราณอีกเสน่ห์หนึ่งของแพทย์แผนจีนครับก็จะมีการใช้จุดไกลปวดศอกเราไปใช้จุดตรงหน้าแข้งอย่างนี้ก็เป็นไปได้ไอตัวรองช้ำเนี่ยมันเกิดจากตัวพังผืดใต้ฝ่าเท้าเกิดการอักเสบนอกจากตัวพังผืดใต้ฝ่าเท้าโดยตรงแล้วเนี่ยมันยังเชื่อมกับตัวพวกกล้ามเนื้อน่องเอ็นร้อยหวายต่างๆด้วยเพราะว่าจุดเกาะมันเป็นจุดเกาะใกล้เคียงกันนะเวลาเราทำการรักษาเนี่ยก็จะไล่เลยครับกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องนะก็ไล่ตั้งแต่ช่วงกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อสะโพกนะครับหลังขาน่องนะครับเอ็นร้อยหวาย ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายส่วนตัวระยะของโรคเป็นมานานเท่าไหร่นะครับทุกการอักเสบแหละมันต้องพักการใช้งานพฤติกรรมบางอย่างคนไข้มีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยมันก็อาจจะช้าหน่อยและสุดท้ายก็แน่นอนว่าเป็นความสามารถของหมอเองนะครับถ้าคนไข้ดีขึ้นครับตัวข้อศอกเขาอ่ะก็จากที่อาจจะปวดตลอดเวลาก็ปวดน้อยลงหรือว่าสามารถหยิบจับของได้นะส่วนตัวส้นเท้าเนี่ยนอกจากที่เรานวดกล้ามเนื้อต่างๆแล้วครับเรามีการกดที่พังผืดใต้ฝ่าเท้าโดยตรงคือจุดที่คนไข้เจ็บเลยผมก็บอกนะว่าถ้าคนไข้ดีขึ้นนะครับครั้งต่อมาอาจจะเป็นครั้งที่3ครั้งที่4อย่างเงี้ยเวลากดตรงเนี้ยมันจะเจ็บน้อยลงคนไข้เวลาเดินเงี้ยก็จะเจ็บน้อยลงด้วย
ถือว่าเป็นทางเลือกในการรักษาอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นจากการเล่นกีฬาที่ได้ผลดี เป็นที่ยอมรับทั้งในเมืองจีนและทั่วโลก และยังเป็นกระบวนการที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ร่วมกับยาสมุนไพรล้วนๆที่ไร้สารเคมี จึงเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ตามเบอร์โทรศัพท์และช่องทางการติดต่อบนหน้าจอนี้ครับ